ผัก
ทางนี้
ก็ผัก
แม่ค้าก็สวยนะจ๊ะ
ทางนี้เร็วๆดิเอา
ซื้อไป อะไรอ่ะ
อันนี้ของฝากของจากเจ๊นะ
ครับ
ให้สุขภาพแข็งแรงกินผักปลอดสารพิษ
จ้ะ
2 ถุงนี้ฟรี
จ้ะ
ขอค่าสติ๊กเกอร์ดวงละ5 บาท
10 บาท10 บาทเท่านั้นเองแต่พอเป็นผักของเจ๊กล้ากินจริงๆ
ได้กินไหมคะ
เพราะดูเวลาที่เจ๊ลงคลิปลงอะไรมาครับมันสะอาดและปลอดภัย
ไม่ต้องห่วง
จ้ะ
เจ๊ใส่แต่ขี้อย่างเดียว
เออ ค่ะ
ขี้ไก่ขี้หมูขี้ควาย
โอ้ถ้า
โ
ขี้วัว
งั้นจะไม่ยอมล้างเลยนะจะไม่ล้าง
อ้ย
ล้างอยู่ล้าง
จะกิน ขอบคุณมากนะครับ
จ้ะอันนี้เขาเรียกผักกาดหอมป่า
ฮะ ครับ
ก็ผัดกินสดก็ได้กินกับลาบกินอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ
กินสดได้แล้วก็ผัดน้ำมันหอยได้
อืม ได้
อันนี้เป็น
ผักสลัด
สลัดแดงกับ เรดโอ๊ก
ครับได้ครับขอบคุณมากครับ
โอเค จ้ะ
นะ
อันนี้ของไรอัน
ได้ครับ
ส่วนนั้นของลิงให้ลิงพิเศษหน่อยเพราะว่าน้องไม่ค่อยสบายให้ผักแคลมัน
เอา
ครับ
กระเสาะกระแสะให้เพื่อนไปเจอ
ให้ผักแคลนะครับ
ขอบคุณมากนะเจ๊นะขอบคุณมากครับ
จ้าจ้ายินดียินดียินดี
ได้ผักกลับไปกินแล้ว
อุ้ยเอาไปด้วยไหมนั่นอ่ะ
อันนี้มันมีชื่อจีนนะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวไม่เมื่อกี้เห็นนอกจากผักมีอะไรนะเมื่อกี้เนี่ย
ฮะ
มีขี้เหรอ
ไม่ใช่เมื่อกี้เนี่ยโอ้ยเอาไปด้วยไหม
อ๋อ หัวเราะมีความสุขอันนั้นมีความสุข